มาเริ่มตัดปาล์มนี่เท่าแก่ ตบ เท่าแก่พาคนงานมาตัดปาล์มแล้วนะครับ
ไม่ใช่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 
1 2 3ต้น แค่นี้แล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ เริ่มเนืองๆเสมอคอกแล้วนะครับ <laughs> เริ่มจะเต็มแล้วนะครับ ทยอยขึ้นรถไปเรื่อยไปนะครับ เต็มพอดี วิ่งง่ายๆเลยเนาะ นะครับ
ได้ไหมเนี่ย ได้แล้วเดี๋ยว
หน้ากระต๊อบ
ไม่เข้าเลยวะ
ทลายเริ่มโตๆเนาะ ใหญ่ๆขึ้นมานิดๆ นี่แน่ ฮะ <laughs> ไอ้ ต้นนี้มันเป็นลูกเล็กๆนู่นเฮียเนาะ เอ้ยเหมือน วันนี้คนงานแกมาเยอะ มาเกือบ10 คนนะครับวันนี้ค่อนข้างเยอะเนี่ยเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 คนนะครับ 7 8 คนเลยทีเดียว ฮะ9 คน <laughs> 9 คนเนาะ ลายใหญ่บ้างละ เริ่มโตๆบ้างละนะครับ นี่แน่ ตุบ ใช้เคียวใช้ขอเกาะ24ดูเนาะนี่คนผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ระหว่างตุบตับ ตุบวันนี้ไม่ได้ตัดรอ ตัดรอไม่ทันเฮียวันนี้ ขยับรถไหม นี่ กินตึ้มดินกระเทือนเลย เอาขึ้นรถไปเรื่อยๆ ดูเท่าแก่เอาขอเกาะ <laughs> ถ้ายืนข้างล่างในป่าหน่อยๆ คนเก็บก็เก็บใส่รถไปเรื่อยๆนะครับ เก็บใส่รถไปเรื่อยๆ มาดูต้นนี้ ต่ำๆ ต่ำๆนั่น ทาง เรียบร้อย ผ่า
ถ้ามึงไอ้แป๊บเก่าๆมันไปใช้มีมั้งไหม
ไม่ค่อยมีหรอกเฮีย ทลายนี้ เริ่มก้อนใหญ่ๆบ้างแล้วเนาะ ทลายใหญ่ๆแล้ว เฮียก็ตัดมาตั้งแต่ลูก ทลายเท่ากำปั้น <laughs> ทลายเท่ากำปั้น มีอีกไหม ทีมงาน ตัดปาล์ม โอ้ย ให้หลานเขา คันรีโวบรรทุกปลา คันนี้บรรทุกน้ำแข็ง
ปลาใหญ่นะ
ไม่เห็นผมไม่ได้ไปถ่าย YouTube หรอกไม่ได้ไปถ่ายนี่หรอก
ไหนบอกราคาดีกันตรงนี้
จ๋าปลาเหรอ งั้นมั้งแกก็ขึ้นปลากันบ่อย รถ ไอ้ท่อสูบน้ำวิ่งไฟเขวไปหมดตอนเนี้ย <laughs> รถรับจ้างน่ะท่อรับจ้างอ่ะ
ตอนนี้กำลังเยอะใช่ไหม
เก็บ ลูกล่วงนะครับเดี๋ยวผมจะขยับรถไปเรื่อยๆเนาะแกให้เก็บ ตัดไปตัดไปเก็บไป ครึ่งวันสายเสร็จแน่เนาะ <laughs> ได้ห่อข้าวมากินไหมเฮีย <laughs> กันเหนียว พักกินน้ำไปด้วยเนาะ เดี๋ยวผมจะขยับรถไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ง่ายไม่หนักเนาะไม่ไกล
ใส่รองเท้าไม่ได้แล้ว
หยุดพักเล็กพักตรงนี้ลมเย็นนะครับ
น้ำมันออก น้ำมันออก
เอาขึ้นรถไปเรื่อยๆไป <laughs> ได้แค่นี้แหละ
มีอีกอันนึงนะ
ได้แค่นี้แหละ
เออลุงพลไปแทงถึงไหนว่าไปคนเดียวเงียบเลยว่ะ
<laughs> ทะลุฝั่งนู้นแล้วต้นกระท้อนนู่นไปแล้วไม่
แทงยังไงก็แทงก็ไม่หมด ไปนั่งอยู่ตรงนู้นนะ แต่ละต้นเหลือทุกต้นเลยอะ ต้นนั้นก็เหลืออยู่อัน
ทาง เออทิ้งทิ้ง <laughs> ทิ้ง เหลืออีกเท่าไหร่เท่าไหร่นี้ อีกทลายหนึ่งทิศตอนนี้ เออ ด้านนู้นนะยืนได้นะ
ออกดีนะ ข้างในนี่มันลายนี้ อันนี้คมอยู่อัน
อืม
นี้เพิ่งซื้อใหม่ นี่ฟังนี้ทลายอ๋อมันมีหลายทลายนะ
เป็นไง
ไม่ได้เขียวเขียว
เขียวเนาะ ก็มีทลายติดกันนั่น
ทลายนู้นน่ะได้
นั่นทลายนั่น ไอ้บิ๊กเอ็มเฮียขายไปยังไงรถเก่าแกเรื่องเฮีย
ไปแล้ว
ฮะ
แต่นั่นมันเอาไป
อ๋อเลยโอ้ขาย
ว่าเอามาแล้วก็ไปต้องลำบากก็มาขายเบียนก็หาย
<laughs> เออให้เขาไปทำเอาเนาะ
ให้เขาไป ตัดอะไรก็ว่า
ตามเรื่องไป รถก็แค่นั้นเลยเนาะรถเนาะผุพังไปตามเรื่องไป
เออ ใช่
ก็คันดำผมว่าจะขับไปขายทั้งคันเนี่ย ได้ 8,000 ก็ช่างมันเถอะขี้เกียจรื้ออะไรใครบอกถ้าไม่รื้อไปลงปีนุปีเนียมหรือเกียร์หรืออะไรออกเว้ย ยุ่งยาก
ยุ่งยาก
อืม
ให้เขาได้กำไรมั่ง
ใช่
ยังไงก็คนซื้อก็ต้องมีกำไรอยู่แล้ว
เออขับขึ้นกิโลแล้วก็เอาตังค์ใส่กระเป๋าขับกลับบ้านเลย
เออ
หมดได้ไหนตรงเนี้ย
ฮะ
ตรงไหนเหลือกัน
ต้นนั้นเนี่ยเหลืออีกทลายนึงต้นเล็กกันเนี่ย
แทงแล้วนะ
เออมันเหลืออีกทลาย
เหลือลายเหรอ
เออ
ก็มองได้หาอยู่ไหนกว่าเลย
ริมนู้นเนี่ย
ลุกเลยดิ กลัวโดนแทงลุกเลย
คนปลูกปาล์มเนาะปลูกบ้าไปหมดจนกล้วยเกยผมไม่มีที่จะปลูกแล้ว
ต้องเอาแล้วกล้วยเอาไปทำเลย
โอ้ยเหลือเลย
เดี๋ยวพอนานๆไปอยู่ใกล้ๆก็ต้องตัดทิ้งหมดกล้วย
เออ
นี่บาเลยอ่ะ
ไม่พอมันกล้วยนานๆไปเครือมก็ไม่ค่อยสวยแล้ว
ใช่กล้วยแค่2 ปีเห็นว่าเลย2 ปีแล้วต้องเปลี่ยนโคนใหม่ย้ายที่ย้ายที่
เออ ต้องปลูกใหม่แล้ว
เออเขาทำกันแบบนั้น
นี่ของเราปลูกทิ้งรอบหนึ่งทั้งชีวิต
<laughs> เฮ้ยไม่ได้
กินทั้งเหลนอ่ะ กินทั้งเหลนเลย
เอาจนมือเลย ตีนเต่าเท่านี้มือ
ลงทุนครั้งเดียวเลิกเลยอ่ะ
เออ แน่นเหลือเกินทีนี้เลย
มันเหมือนมันแน่นนะมันยัดกันแน่นใช่ไหม
เออมันเยอะไงมันออกแน่น
อืม
ออกดีเกินอย่างนี้ดีเกินไปออกทุกทางเลยอ่ะ
ทำไมมันเป็นแบบนี้ไม่รู้เนาะต้นนี้เนาะ
ดีมันดีมันดีอยู่อะแต่เวลานั้นเคี้ยวก็หาช่องเข้ายากที่ผาย
หาช่องเข้าไม่ได้ <laughs>
แต่ว่าถ้าเข้าทางทลายนึงก็เข้าได้แล้วล่ะแต่หาช่องเปิดทีแรก
เหมือน เปิดช่องออกมาเนาะอืม
เออ ถ้าวนไม่ได้นะลำบากเลยอ่ะ
อืมอืม
ไม่มีที่ยืนแบบของ ไอ้ตรงไหนที่มันเป็นอยู่กับน้ำอ่ะวนไม่ได้อ่ะลำบากเอายาก
อืม
ใช่
อืม
ไม่หมดอีกเหรอ
เอาถึงสัก12
อันนี้ได้ป่ะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้หรอกอันนี้
<laughs> ทั้งสวนมีต้นเดียวเนาะแบบเนี้ยเนาะ
ยังไม่รู้อีกทลายหรือสองทลายอยู่
อืม
เออยังไงปลามันมีหล่นอยู่แล้วปลาไม่หล่น
ใช่ตามเอาตามแรงเนาะทำตามแรงนะครับ
ปลามันออกมาอยู่พร้อมกันอยู่ อันไหนออกก่อนก็สุกก่อนนะออกหลังก็สุกหลัง
อืมเตียนเลย
จะให้มัน สุกเท่าๆกันหมดไม่ได้
อ๋ออยู่ริมนี้เนาะเปิดมาแล้ว
ตรงนู้น
อืม 1 2 3 4 5 6 7 8 8แล้ว10
เก็บว่าหลงอันเดียวก็เก็บเข้าก่อน
คนเก็บก็ เก็บ หล่นตามมาเรื่อยๆนะครับฟันทางเก็บให้ด้วย แกจะฟันทางเก็บไปให้ด้วยนะครับ
ใส่แค่ตรงนี้ก็จะเต็มรถกู
ทางนี้เขาก็ มันเยอะแค่แถวๆเนี้ยเฮีย ตุบตับตุบตับ
ข้างหลังอะไรจะได้แล้วมั้ง ข้างหลัง
มีก็
นี่
เก็บทางให้ออกด้วยนะครับ เก็บทางโยนไว้ตรงกลางนี่ และดีอย่างเราไม่เหนื่อยนะครับ
ห้าม
กำลังดีเลยนะ
<laughs>
ส่งให้ไม่รับด้วย
ไปถึงทางนู้นนะครับ แค่นี้แล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ เริ่มเนืองๆเสมอคอกแล้วนะครับ
หน่อยนั่นก็เต็มแล้ว
เริ่มจะเต็มแล้วนะครับ ตัดไปเอาขึ้นไปเรื่อยๆ คนงานก็ตัดไปเรื่อยๆไป ตัดไปพักไปนะครับพักเล็กไปเรื่อยๆไปร้อนเนาะมัน คนตัดมันยากนะครับเหนื่อยเนาะตัดยากเหมือนกันครับ ดามิอยู่นู่นละอยู่โน่นกลาง กำลังเลี้ยงนะครับ แล้วนะครับ
ลมก่อนนะ ลมกำลังมา ลมเย็น ลมมันเย็น
ไปตัดหน้าลมเขานะครับ
เดี๋ยวบังลม
ไม่ได้ รถไปเรื่อยๆนะครับ
ไปยังไป
ตรงนี้ตรงกกน้ำเค็มนะครับ เนี่ยกกน้ำเค็มเนาะ
น้ำก่อน เต็มพอดี
วิ่งง่ายๆเลยเนาะ หนึ่งเที่ยวนะ FC ครับ ก็จะเอาไปก่อนเนาะ ที่ ทลายมันใหญ่มันก็หนักนะครับ เกือบถึง30 โลเนาะ ตรงนี้ละนะครับละ
แป๊บนะ
เอาตรงนี้ก่อนนะครับ ป่ะครับ MC เที่ยวแรกนะครับ นี่เที่ยวแรกนะครับ ก็ประมาณนี้ ราคาปาล์มก็อยู่ประมาณเดิมอยู่นะครับ 4-5 บาทประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่โรงงานเลยนะครับ ออกจากกระต๊อบไปนะครับ ถึงแล้วนะครับ เจหนูเขากระท้อน ลานปาล์มนะครับ ลานปาล์มเจหนูเขากระท้อนมีรถ10 ล้อจะเลี้ยวเข้าตาช่าง เนี่ยนะครับ เราขอเข้าก่อนนะครับ ถึงจะช่างพอดีติดรถสับปะรดอยู่ FC ดูรถสับปะรด ราคารถสับปะรดเข้ามาชั่ง ลานเมื่อกี้ผ่านมาครับเพื่อนเกษตรเนาะก็ราคาเช่นกันนะครับ4 บาท 30 สตางค์นะครับสำหรับปาล์มนะครับไปละไอ้เจ้ารีโวรถคอกรถรั้ว ชื่อเจหนูเขากระท้อน กิโลก็3610นะครับ โน่นปาล์ม โอเคไปลงเลยนะครับ ก็พนักงานลงปาล์มนะครับ นี่คือลานปาล์มเขากระท้อนเจหนู พนักงานมา2 คนผู้หญิงเมื่อก่อนนะครับคุณหญิงก่อนลงอยู่นี่นะครับ ดูดิวันนี้ผมจะได้วิ่ง3 เที่ยวอย่างว่าไหมนะครับ นี่คือปาล์มที่มีทั้งหมดที่อยู่เนาะ ดูเถ้าแก่ยังไม่ได้เอาใส่รถหัวลากไปขายนะครับ เต็มที่เต็มถัง ไกล มาดูของเราต่อนะครับกำลังเอาลง
ลงมาได้ไหมคะ
อ่ะ
ลงมาได้ไหมคะ
โอเคครับผม1575ตอนกลับนะครับโอเคจอดรถก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าได้สักกี่ตัน มา FC ทุกท่านเนาะบินใบแรกนี่นะครับ เห็นไหมเจหนูเขาก็ท้อนนี่นะครับ ก็ หน้าร้านก็4.30 บาทนะครับบวกอีก70สตางค์เนี่ยตรงหัวที่โป้มือผมเนี่ยเนาะนะครับ บวก70สตางค์ก็ทั้งหมด2 ตัน 35 กิโลนะครับ เนี่ย2 ตัน 35 กิโลเนาะได้เงินมา10,175 บาทนะครับนี่บินใบแรกเนาะเหลืออีก เที่ยว2เที่ยวประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ